คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น บ่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมหรือน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่บ่ดูดกัญชาและยาเสพติด
สวัสดีครับ พบกับผม Mc69 นะครับ วันนี้เราจะมากับเกมเดิมครับ พอดีติดใจ สูตรนี้ใช้ได้บ่อยมาก เลยอยากลองอีก วันนี้ทุนจะหนาหน่อยนะครับ 1,500 เริ่มกดที่ 30 บาทก่อนเลย สูตรเราจะเป็นถ้าผิดต่อกัน 5 ครั้งนะครับ ถึงออโต้ยาวด้วยยอดที่สูงสุด ไปกัน ผิดก็คือเริ่มนับใหม่ครับ ติดใจเกมนี้ครับ ได้ดีจริงๆ โอเค 120 ครับ แต่จะเสียเวลาตรงเงินมันเด้งนะ เด้งนานเหลือเกิน แต่ก็ทนเอาครับ เกมมันแตกดี โอเค ครั้งที่ 1 2 มับแมว โอเค 3 น้ำเงินตก มับ เอ้ย คูณ 15 ด้วย อดเลย 4 ครั้ง ครั้งที่ 5 โอเคครับ เพิ่มยอด ผมจะเอาเป็นที่ 100 นะครับ ออโต้ 10 ครั้ง ตามผมมาครับ สูตรนี้รับรองรวย ไม่มีจน ยาวไปครับ ยาวไป วันนี้มาที่ทุนหนา ไปเรื่อยๆ เนี่ย เงินมันวิ่งนานมากเลยนะ สังเกตดู กว่าจะครบ เหลืออีก 7 สปินไป โบนัสอันนี้ไม่เคยได้หรอกครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน เอาผมต้องมากดเริ่มใหม่นะครับ เพราะว่ามันหมุนปุ๊บแล้วไอ้สปินผมที่กดไว้หายไปหมดเลย ก็ต้องกลับมาเริ่มที่ยอดต่ำสุดของเราใหม่ นับใหม่ 5 ครั้งเหมือนเดิม โอเค ครบ 5 แล้ว เสีย 5 ครั้ง มันจะเป็นแบบถ้าเราเสียต่อกันเยอะ 5 ครั้งเนี่ย ผมคิดว่าภายใน 10 ครั้งต่อไปยังไงมันต้องได้ครับ ไม่มีเสียต่อกันเยอะขนาดนี้หรอก เห็นไหม เริ่มมาครั้งแรกปุ๊บ 10 ออโต้เราครั้งแรกเราได้เลย กำไรเห็นๆครับ 800 ลองเอาไปใช้กันดูนะครับเพื่อนๆ แบ่งกันรวยครับสูตรนี้ มับ แปวนิดเดียวครับนิดเดียวได้ลุ้น เนี่ยลุ้นสนุกนะครับเกมนี้ โอกาสตกเยอะมากเลย เนี่ยได้ลุ้นอีกแล้วโอเค ยังไม่ขาดทุนครับ คูณ1กำไรอยู่200ไม่เสียหายครับไปต่อ รอเงินจนบิน เด้งนานเหลือเกิน <laughs> 3 ครั้ง ม็อบ สวยคูณ10 1,000เริ่มมาแล้วครับเริ่มมา
นั่นล่ะครับพี่น้องมาถึกทางแล้วเฮามาถึกทางแล้ว
ไปต่อยาวๆ โอเค2 ครั้ง ได้อีกแล้ว ถ้าครบ10แล้วเราก็กลับไปเริ่มใหม่นะ กลับไปที่ต่ำสุดใหม่ เป็นนับใหม่เลย อย่าฝืนทำต่อ เนี่ยได้ละ1,000ตอนนี้ยอดกำไรขึ้นมา เกินเท่าตัวแล้วครับ แนะนำเพื่อนๆนะลองมาดูเกมอย่างนี้ รูปเกมง่ายๆแต่เงินแตกดีนะ เข้า2อันเลยอันเนี้ย โอเคลดลงมาเหลือ30เหมือนเดิมครับ เริ่มนับใหม่ เสียติดต่อกัน5ครั้งค่อยไปต่อออโต้ 2โอเคครั้งที่3แต่อันนี้ผมหวังว่าไม่ให้มันถูกนะขี้เกียจกดบ่อย ให้มันผิดต่อกันยาวๆไปเลยเสียนิดเดียวแต่ไปเอา สูงดีกว่า ครั้งที่4ครั้งที่5ครบ เพิ่มอีก100เหมือนเดิมครับออโต้10ครั้งไป กำไรยังเยอะอยู่อย่าซีเรียสครับ2เขียวลงมานคูณ5ได้อีก1,000ครับ เพื่อนๆลองไปใช้กันนะ รับรองรวย เหลือ7ครั้ง เล่นแต่โรม่ามันเบื่อแล้ว มาเล่นเกมใหม่กันบ้างเรา มีอันไหนแตกดีๆผมก็เอามาแนะนำเรื่อยๆครับ โอ้ยนิดเดียว ไม่เป็นไร
คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซอยลูกด้วย
แดงลง ลงผิดช่องนิดหน่อย ไม่เป็นไรครับ ลงไปที่ 30 เหมือนเดิม เริ่ม นับ 1 2 3 4 ยาวไปผิดยาวๆ 5 โอเค เพิ่ม100ครับ เพิ่ม100 ออโต้ 10 ไปครับ ม่วงตก มับ เนี่ยมันลุ้นสนุกนะ ลุ้นตัวสุดท้ายอ่ะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอาเงินเอาทองมาฝากเพื่อนๆ มีสูตรดีสูตรเด็ดผมก็เอามาบอกครับ โอเค เหลืออีก3ครั้ง เขียวน้ำเงิน อันไหนก็ได้ มับ โอ้ย ไม่เป็นไร เหลืองคูณ2 80 โอเค แต่ครั้งเดียวครับ น้ำเงิน มับ คูณ5 1,200 ยาวไป กลับมาได้ครับ comeback แล้ว comeback จะจบที่เท่าไหร่วันนี้เราไปต่อเรื่อยๆครับ ไม่รวยเราไม่เลิก มา โอเคครับ ไปต่อเรา ลดลงมาละ30เหมือนเดิมครับ เริ่มใหม่ ต้องใจเย็น นับ1ค้าง นับ2นับ3ยอมเสียน้อยเพื่อได้มากนะ คิดว่าอย่างนี้นับ4เสียตอน30ไม่เป็นไร แต่เสียตอน100ไม่ได้ นับ5โอเค ครบ ไป ยิงยาวที่100เห็นไหม เสีย5ครั้งต่อกัน พอครั้งที่6เราออโต้นี่ โอกาสได้สูงมากนะ เกมนี้เป็นเคสของผม รอบแรกนี่ส่วนใหญ่จะได้โอกาสได้สูงมาก โอเคครับ ไปต่อครับ 3,800 ละ จะจบที่เท่าไหร่ โอ้ คูณ15ครับ
นี่ล่ะพี่น้องหมานไผหมานมัน
เพื่อนๆ ได้เท่านี้ก็ควรพอนะ กำไรเยอะแล้ว เดี๋ยวมันจะเสีย เนี่ย 2,100 เลยอะ 5,700 แล้ว อย่าโลภมาก ถ้าได้แค่นี้ก็พอครับ แต่ผมไม่ซีเรียสเรื่องนี้ ผมอัดมาให้เพื่อนดูเห็นได้แล้วครับ สีเขียวคูณ3 600 เป็นเกมที่ดีนะ แต่คนไม่ค่อยนิยมไม่ค่อยเล่นกัน ผมคิดว่ามันดีมากไอ้เกมเนี่ย ไม่ต้องไปคอมโบ ไม่ต้องไปตีสิงโตอะไรยาก นั่งลุ้นอย่างนี้แหละ ชิวๆเนี่ยได้อีกแล้ว คูณ3 ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามผมด้วยนะครับ Mc69 ไม่ดังกับเขาสักที channel นี้นี่ ทำไปก็ท้อแล้ว ม็อบ โอเค ครั้งสุดท้าย